ทุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นับเนื่องเวลาต่อจากนี้ไป รายการเสวหาประสาข่าว ขออนุญาตจุงมือสุเขตหนุ่มนิ่มหนุ่มนิ่มและขยับกลั่นของหยาดข้าว
มันเสลดติดคอไก่
เข้าสู่ช่วงของภาษาถิ่นวันละคำ
เอฮัชชาดุงตุงแชดุงตุงแช
ภาษาถิ่นวันละคำวันนี้เสนอคำว่า
แทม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 
อัง อัง อัง
อะไรอัง
ออ่างไม่หันอากาศงองู อัง
แปลว่าอะไรอัง
เป็นคำกริยาอีกคำนี้
ทำกริยา
ไหนลอง
ไหนอะอ๋ออังงี้ปะ
นี่
อ๋อหมายถึงว่าไม่เงี้ย
อ๋อ
ยัง
ยังไง
จะย่างก็ไปย่างจะเผาก็ไปเผา
ฮะ นั่น
คือ
เนี่ยหนาหนาวเนี่ยหนาหนาวเนี่ย
นะ คนเขาชอบไปอังไฟกัน
ก่อไฟก่อไฟ
อังเนี่ยเอาไว้ใช้กับไฟโดยตรงเลยคือหมายถึงว่าเราก่อไฟ
อ่าฮะ ใช่
เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราอยากจะเอาอะไรให้มันแลอุ่นๆ
อือหือ
ไม่ถึงขั้นใหม่ไม่ถึงขั้นสุกอะไรเนี่ย
ตัวเรานี่ละตัวเรา
ตัวเราอะไรเอาเราไปยืนอังไฟให้มันอุ่นน่ะ
ใช่
ทิดเงิน
ว่าไงล่ะครูตาย
แหม อากาศหนาวๆอย่างงี้นะแต่ก่อไฟหน่อยนะ
มาไงล่ะ
แล้วก็มีหนูเนี่ยสักคนหนึ่ง
<laughs>
มานั่งยุ่งข้างแล้วก็แหมมานั่งอังไฟกันอย่างเงี้ย
ด้วยกันนะด้วยกันนะกะหนุงกะหนิงไง
นั่นเฮ
แม่เจ้าเลยว่าแตกกันเป็นแถวครับ
งามแล้วแต่มันสามารถใช้เรื่องของการย่างการปิ้งการอุ่นก็ได้นะอย่างเช่นสมมติย่างปลาไว้
นั่น
นะย่างสุกแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาไปอังไฟไว้มันจะได้อุ่นๆ
ครับผม
เอาไปอยู่ไกลๆห่างๆไฟอ่ะ
หรือว่าอีกกรณีหนึ่ง
ว่า
มีกรณีหนึ่งที่จะใช่เดี๋ยวมันคิดไปในชีวิต <laughs> ในเรื่องของพ่อแม่ดุไง
ทำไมอ่ะ
อุ้ยดุซะอะไรนะเขาไม่ติดอะไรเงี้ย
แล้วไงต่อ
อันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ
มันเกี่ยวอะไรกับอังเนี่ย
<laughs> ขอบคุณไปสำหรับท่าน
แล้วจะกลุ่ม
ขอบคุณไปสำหรับท่าน นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง
นายกช้างปิยะปิตุเตชะ
ท่านอุปนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครับผมอดีตสสวิชัยลาภสุทธิ
ท่านรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ท่านสาธิตปิตุเตชะ
ท่านธาราวิตุเตชะ
น่ารัก
ท่านนายแพทย์ปัญญาเจตนาจันทร์
ครับผม
สำหรับวันนี้หมดเวลาสำหรับ
นายกทวินโพธิบัวทองนี่ลืมว่าได้ไงเรา
สำหรับวันนี้หมดเวลาในช่วงของภาษาถิ่นวันละคำแล้ว
ครับผม
พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
Goodbye, see you again next time. Bye.